สวัสดีครับมาพบกับผมนายรักต้นไม้กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้นายรักต้นไม้มีสาระและเกร็ดความรู้เกี่ยวกับการปลูกต้นไม้มาฝากเพื่อนๆ กันอีกแล้วเนาะ ปลายเดือนสิงหาแล้วครับท่านผู้ชม บางท่านก็ยังไม่ได้ปลูกต้นไม้เนาะแต่ว่าก็ยังมีข้อสงสัยอยู่ว่านี่มัน ใกล้ฝนจะหมดหรือยังแล้วยังจะปลูก ต้นไม้ทัน ไหมนะครับแล้วก็อัตราการรอดของ การปลูกต้นไม้เนี่ย จะรอดหรือเปล่านะครับถ้าปลูกไปแล้วนะครับก็มีเพื่อนๆ หลายท่านนะครับก็ กังวลใจ ก็สอบถามนายรักต้นไม้เข้ามาครับท่านผู้ชม นายรักต้นไม้จะเล่าให้ฟัง ว่านะครับสมัยก่อนนะครับเท้าความไปถึงสถานีเพาะชำ กล้าไม้แต่ละแห่งทั่วประเทศเลยครับท่านผู้ชม ทางรัฐบาลได้มีนโยบายให้ เพาะกล้าไม้แล้วก็แจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชน ตั้งแต่เดือน กรกฎานะครับ ไปจนถึง กันยาหรือตุลาคมเลยทีเดียวนะครับตั้งแต่สมัยก่อนแต่ตอนนี้ก็พอแจกจ่ายปุ๊บก็หมดปั๊บเลยครับท่านผู้ชม นั่นหมายความว่านะครับ ช่วงกรกฎาสิงหากันยา นะครับตุลาคมนะครับ ยังมีฝนอยู่ครับท่านผู้ชมแล้วก็เหมาะอย่างยิ่งที่จะปลูกต้นไม้แล้วก็มีอัตราการรอด สูง มากนะครับกว่าฤดูอื่นๆที่ เราปลูกนะครับถ้าปลูกหน้าแล้งก็จะต้องใช้น้ำเยอะหน่อยนะครับหรือว่าเป็นพื้นที่ที่ มีความ ชุ่มชื้นอุดมสมบูรณ์ครับท่านผู้ชม แต่ถ้าเป็นพื้นที่ ทั่วไปนะครับก็มี เป็นไร่มันเป็นป่าอ้อยนะครับก็จะทำให้ ห่างไกลจาก ความเจริญนะครับหรือว่าเทคโนโลยีที่จะ ดึงน้ำไป รดต้นไม้เราได้ครับท่านผู้ชมฝนฟ้าอากาศทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่ครับเพราะว่าเรา ตัดไม้ทำลายป่ากันไปเยอะเนาะนะครับ ก็จะทำให้ ฝนตกลงมา ปริมาณน้ำฝนก็น้อยลงด้วยครับท่านผู้ชม แต่เดือนสิงหาคมนี้นะครับปลายเดือนแล้วนะครับก็ยังเหมาะอยู่ครับท่านผู้ชม ถ้าท่านไทยกำลังสนใจแล้วก็กำลัง จะปลูกอยู่นะครับก็ลงมือปลูกได้เลยนะครับ ยังไม่ถึงปลายฝนนะครับท่านผู้ชมก็สามารถปลูกได้ตอนนี้กำลังเป็นช่วงพีคของฤดูฝนอยู่ครับก็ปลูกต้นไม้ มีอัตราการรอด สูงแน่ๆครับท่านผู้ชมก็ หายห่วงนะครับถ้าท่านใดกำลังที่จะปลูกต้นไม้อยู่นะครับหรือ อยากจะมีสวนป่าสักแปลงแล้วล่ะก็นะครับ ลงมือตั้งแต่วันนี้เลยนะครับนายรักต้นไม้ก็เอามาบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชม ที่ สนใจนะครับ แล้วก็กล้าไม้ช่วงนี้ก็ เป็นกล้าไม้ที่ ไม่แพงครับท่านผู้ชมกำลังปลูกอยู่นะครับ ก็ มีเพียงพอสำหรับท่านผู้ชมที่จะหาซื้อ มาปลูกได้นะครับ ก็ สอบถามตามร้านต้นไม้ทั่วไปได้นะครับ ตอนนี้ ทั่วประเทศนอกจากจะมีสถานีเพาะชำที่จะแจกจ่ายให้กับท่านผู้ชมแล้วนะครับ ยังมีเกษตรกร รายย่อยนะครับ ที่เพาะกล้าต้นไม้ ส่งขาย ตามร้านต้นไม้ต่างๆ ทั่วประเทศนะครับ เป็นไม้ป่านะครับ ก็ มี ทั่วประเทศเลยนะครับ แต่จะเป็นพันธุ์ไหนนั้นนะครับ ตรงตาม ท่านผู้ชมต้องการหรือเปล่านะครับ ก็ต้อง ไป เสาะแสวงหาหรือถามตามร้านต้นไม้ทั่วไปแหละครับ ท่านผู้ชมครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ชมนะครับ ที่กำลังจะปลูกต้นไม้ แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องนายรักต้นไม้ด้วยนะครับ เจอกัน EP หน้า แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ลงมาในด้านล่างนี้ด้วยสำหรับวันนี้นายรักต้นไม้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ